ไปกิ้งไป
Wow.
ปีปลอมแล้วไก่ก็ปลอมนะครับกังปุ่มปลอมกลอกปลอมท่านปลอมเป้าปลอมคนทำปลอมไป นะครับเม็ดผักชีคั่วนะครับแล้วก็พริกไทยคั่วนะครับ ตามเลย นะครับตามด้วยอ้อมกระเทียมนะครับ แล้วก็หลักผักชี แล้วนะครับก็ เอามาลงนี่ตามด้วยซอสพริกนะครับอาช้อนโต๊ะ น้ำปลา3ช้อนโต๊ะ ขี้มิ้น1ช้อนโต๊ะได้ไปแล้วผงปรุงรส นะครับไก่ล้างแล้วก็มักนะครับมาคลุกกับเครื่องนะครับ
Wow.
ไอ้ดีมักข้ามคืนไปนะครับแต่ผมมุมแคบนะครับผมมักตักชั่วโมงก็พอ
Wow.
โอ้ย เสียวมากเลย
ครับมาลุ้นกัน
ว้า
โอเคนะครับ
Wow.
จะได้อยู่ นะครับเดี๋ยวเรายกเอาใจถ้วย
โอ
จำเลย
้
นะครับ สีน่ากินมาก เราไปกินกัน
ข้าวเช้า <laughs> จะได้กินอายุ
ครับ
โอ้น่ากินไหมทุกคน สีเหลืองแบบ
สีสัน
มาแล้วมาแล้วเลย
โอ้โหนะครับหลุดเลย
มองแล้วมองแล้วด้วยน่ะ อร่อยไหมรสชาติเป็นไง
เหมือนกับย่างอาดาวเลย โอ้โห
กัดเลยกัดเลย
กัดได้กิ้งควันรุดเด้
อื้อหือ นะ